สวัสดีครับ วันนี้ Drive Tripper เราอยู่กับ Suzuki Ertiga รุ่นปรับโฉมสำหรับปี 2020 ครับ อันดับแรกของการเปลี่ยนแปลงนะครับ จะเห็นได้จากภายนอกซึ่งเป็นสีใหม่ Pearl Burgundy Red และที่ถูกใจสำหรับการเดินทางมากยิ่งขึ้นก็คือจอระบบสัมผัสขนาด 10 นิ้ว ซึ่งทำให้มองเห็นได้เต็มตา แล้วก็สัมผัสใช้งานได้สะดวกมากขึ้นครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือการเพิ่มกล้องมองภาพขณะถอยหลังนะครับ เมื่อแสดงภาพบนจอใหญ่ขนาด 10 นิ้วเนี่ย ก็ยิ่งทำให้เรามองเห็นได้ปลอดภัยยิ่งขึ้นครับ จุดสุดท้ายสำหรับการปรับปรุงใหม่ครั้งนี้ ก็คือล้ออลูมิเนียมอลลอยใหม่นะครับ เป็นลายทูโทน สำหรับอุปกรณ์ต่อจากนี้นะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ต่อมาจากโฉมที่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกคู่หน้า คอนโซลลายไม้ รวมถึงพวงมาลัยที่ออกแบบลักษณะที่เป็นก้นตัดครับ New Suzuki Ertiga รุ่นท็อป GX ซึ่งมีการปรับราคาขึ้น 30,000 บาทครับ จาก 695,000 บาท เป็น 725,000 บาท เมื่อมองที่ขนาดตัวถัง ซึ่งสามารถบรรทุกของได้มากครับ รวมถึงมีเบาะให้เลือกถึง 7 ที่นั่ง สรุปก็ยังมีความน่าใช้นะครับสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่